สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพสร้างมาตรฐานอาชีพให้กับสังคม ให้การรับรองสนับสนุนฝึกอบรมสมรรถนะกำลังคน ให้สมเป็นมืออาชีพ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับการพัฒนากำลังคนในเมืองให้เป็นมืออาชีพเฉพาะทางค่ะ เสริมจุดเด่นของพื้นที่ให้เป็นเมืองแห่งมืออาชีพ by สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนั่นเองค่ะ ถ้าเราพูดถึงกรุงเทพคุณจะนึกถึงอะไรคะ อาหารการกินไงคะคุณขาที่มีอยู่มากมายหาได้ทุกแห่งหนเลยค่ะ เราเรียกได้เลยนะคะว่าเป็น World Street Food Capital ค่ะสำหรับสถานที่แรกของเมืองแห่งมืออาชีพที่จะพาไปในวันนี้เนี่ยจะพาไปในย่านเล็กๆ แต่มีความเก่าแก่และเป็นแหล่งรวบรวมของบรรดาสุดยอดฝีมือด้านอาหารค่ะ หรือที่เรียกง่ายๆว่า Street Food นั่นเอง ที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเข้าไปรับรองมาตรฐาน เรียกได้ว่าถ้าคุณเดินไปตรงไหนก็แล้วแต่ คุณสามารถแวะกินได้เลย และสถานที่นั้นก็คือตลาดพลู ที่สำคัญตลาดพลูแห่งนี้เนี่ยนะคะ ถือเป็นหนึ่งในเมืองแห่งมืออาชีพ ที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพของเราเนี่ยแนะนำกันเลยทีเดียว สตรีทฟู้ดแห่งนี้ใครไปใครก็รักแน่นอนพูดกันมาขนาดนี้แล้ว คงอยากจะรู้แล้วเขามีดีอะไรกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ
ภาพที่เห็นก็คือกิจวัตรประจำวันของเหล่ามืออาชีพย่านตลาดพลูที่สืบทอดกันมายาวนานจากรุ่นหนึ่งสู่อีกรุ่นหนึ่ง เพราะแต่ละร้านต้องบอกว่ามีอายุไม่น้อยกว่า 50-60 ปี เรียกได้ว่าทุกร้านล้วนเป็นตำนานที่อยู่คู่กันมากับย่านตลาดพลูค่ะ หากฝั่งกรุงเทพมีเยาวราช ฝั่งธนบุรีก็มีตลาดพลู เป็นย่านคนจีนเก่าแก่ไม่แพ้กัน ในอดีตบริเวณนี้เป็นแหล่งปลูกพลู จึงเรียกติดปากว่าตลาดพลู ตลาดพลูแห่งนี้จึงเป็นแหล่งรวมร้านอาหารชื่อดังไว้มากมาย แถมยังหลากหลายอีกด้วย และนอกจากอาหารคาวแล้ว บรรดาขนมหวานหลายอย่างที่นี่ก็ขึ้นชื่อเช่นกันสำหรับสายกิน ถ้ามาที่นี่บอกได้เลยว่าครบ จบทุกความฟินแน่นอนค่ะ การพัฒนาเพื่ออนาคตอย่างยั่งยืน คือการพัฒนาที่เหมาะสมกับบริบทพื้นที่ต่อยอดได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง ตลาดพลูหรือเมืองแห่งมืออาชีพ by สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ คือเมืองที่พัฒนาให้มีมาตรฐานอาชีพผู้ประกอบการอาหารริมบาทวิถี ที่ได้รับการประเมินจากเชฟมืออาชีพ ที่ประเมินการทำอาหารริมบาทวิถี ตามหลักเกณฑ์ความสะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐานจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตลาดพลูเมืองแห่งมืออาชีพแห่งแรกของเราในวันนี้ เห็นตราสัญลักษณ์มืออาชีพจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพแบบนี้ คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าคุณผู้ชมจะได้พบกับมืออาชีพตัวจริงอย่างแน่นอนสำหรับครั้งหน้า บอกเลยว่าเด็ดไม่แพ้ครั้งนี้ เอ๊ะแต่จะเป็นที่ไหนดีนะ อุบไว้ก่อนดีกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ให้สมเป็นมืออาชีพ